ช่วงต้นเซตมากแต่พอช่วงท้ายเกมเรามีข้อผิดพลาดมากกว่าเขาก็เลยเป็นฝ่ายที่เขาเก็บชัยชนะไปในแบบนี้ก็ ก็ถือว่าดีเป็นการเตรียมทีมในการรออาไทยแลนด์ลีกที่
แบบเออได้สู้กันสามเซตเนี่ยอะไรที่เราน่าจะได้มาแล้วแหละ
ประโยชน์ ประโยชน์ ประโยชน์ก็ดีครับได้เล่นกับ
ได้รวมวิชาอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีครับ ประโยชน์ก็ดีครับได้เล่นกับทีมใหญ่ๆทีมแบบระดับมืออาชีพจริงๆจังๆสักทีมันก็ทำให้เราเออได้พัฒนาขึ้น ได้รู้จุดที่เราผิดพลาด จุดที่เราเสียเปรียบเขาอะไรประมาณนี้ครับผมครับ
อืมมีฝากอะไรถึงแฟนๆไหมคะเพราะว่าแบบกรี๊ดสนั่นมากโอ้ก็เชียร์เออ
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ แล้วก็ในรายการแข่งขันต่างๆของสโมสรคือวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกครับผมก็ยังไม่มีประกาศครับไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ แต่ก็เร็วๆนี้ครับได้ยินแต่แค่เร็วๆนี้อย่างเดียวก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ ก็อยากให้รู้เรื่องกับเบื้องบาทกันด้วยนะครับทุกคนครับ รู้เรื่องครับ
อ่าค่ะพูดถึงในในทีมตอนนี้ก็คือแบบเออโอเคเลย
ครับโอเคครับลงตัวดีทุกตำแหน่งครบเครื่องครับผม รู้เรื่องเลยครับ
มีอะไรเสริมถามเพิ่มเติมไหมคะถ้าไม่มีจะได้ขออ่ะฝากอ้อนถึงแฟนๆชาวไทยอีกทีนึงอ่าวันพรุ่งนี้เกมวันพรุ่งนี้กันว่าต้องเจอกันเองกับทีมไทยเนี่ย
สอเริ่มเลยน้องเอาเลย
ก็ฝากก็ฝากแฟนๆนะคะ ก็พรุ่งนี้เป็นทีมไทยแข่งกันเองก็อยากจะให้เชียร์นักกีฬาที่ชื่นชอบ แล้วก็มากันเยอะๆก็หวังว่าพรุ่งนี้เราจะได้เห็นแฟนคลับหนาตาเหมือนวันนี้อีกครั้งหนึ่งก็ฝากไปถึงอนาคตล่วงหน้าในการแข่งขันไทยแลนด์ลีกก็อยากให้แฟนๆเข้ามาสนับสนุนกีฬาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเหมือนรายการนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นรายการที่ยกระดับอีกระดับหนึ่งก็หวังว่าจะเห็นแฟนๆหนาตาเหมือนรายการนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ครับเป๊ะเลยก็อยากรู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ก็บอกด้วยแล้วกันครับ ผมจะได้กระจายข่าวครับผม
โอ้แล้วก็ทำให้เห็นว่ากลายเป็นว่าเวลาแข่งลีกเนี่ยคนคือไม่ได้แบบนี้หรอ
ใช่ครับคน
เคยเคยเจอแบบแน่นสุดอย่างนี้ไหมแม้แต่นัดชิงนัดลึกๆเลยรอบพรุ่งนี้
ไม่มีค่ะ
นัด ชิงเหรอนัดชิง
ไม่มีไม่ถึงค่ะ
ไม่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 ได้ขนาดนี้
ไม่
แต่
อยากเห็นแบบนี้นั่นเอง
เป็นแบบ
ใช่ครับตั้งแต่ตั้งแต่แบบเปิดฤดูกาลเลยไม่ใช่แบบเงียบไม่มีคนอะไรเงี้ยแบบเงียบเกินไปอะไรเงี้ยครับก็อยากให้มันว่าอย่างนี้จะได้มีสปอนเซอร์เข้าน้องๆจะได้มีรายได้ในการเล่นอาชีพครับผมใช่
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณ